ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยของนางสาวเจนจิรา จิระโพ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดบ้านแขม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต1ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้รับการประเมิน นางสาวเจนจิรา จิระโพ เกิดเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2539 ปัจจุบันอายุ 25 ปี ภูมิลำเนา หมู่ที่ 14 ตำบลบ่อแฮ้ว อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนผดุงวิทย์ จังหวัดลำปาง สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเขลางนคร จังหวัดลำปาง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนวัดบ้านแขม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 1 การปฏิบัติหน้าที่สอน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่สอนดังนี้ สอนวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี สอนกิจกรรมชุมนุมและอบรมคุณธรรมจริยธรรม รวมจำนวนชั่วโมงที่สอน 22 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติหน้าที่และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายดังนี้ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ผู้รับผิดชอบงานออมทรัพย์นักเรียน ครูเวรประจำวันและเวรยามรักษาความปลอดภัยในโรงเรียน ผู้รับผิดชอบงานห้องสมุด ผู้รับผิดชอบโครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผู้รับผิดชอบกิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ ผู้รับผิดชอบงานด้านการพัฒนาการอ่าน การเขียน และการคิดวิเคราะห์ของนักเรียน ปฏิบัติงานอื่นๆ ตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย ผลการปฏิบัติงานตามเกณฑ์การประเมิน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ด้านที่ 1 การปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ กฎหมาย ข้อบังคับ และหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการครู แสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน เพื่อนร่วมงาน ผู้บังคับบัญชา ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น และมีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ 2. คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด โดยเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ เข้าร่วมกิจกรรมที่แสดงออกถึงจารีตประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นของชุมชน 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง โดยติดตามข่าวสาร ความเปลี่ยนแปลง ด้านวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม การเมืองของไทย และนานาชาติในปัจจุบัน ไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง มุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ ความสามารถของผู้เรียน เข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ มีความรัก ความเมตตา ส่งเสริม สนับสนุน ให้บริการผู้เรียนด้วยความเสมอภาค ไม่ปฏิบัติตนส่งผลเชิงลบต่อองค์กร ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้โดยยึดหลักความสามัคคี และยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำไปประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ตลอดจนใช้ในการดำเนินชีวิตของตนเองอย่างเหมาะสม 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติการสอนเต็มเวลา เต็มความสามารถ มุ่งมั่นในการให้ความรู้และทักษะที่ถูกต้องกับผู้เรียน สร้างความเสมอภาคและเป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน ช่วยเหลือส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพของผู้เรียน 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพ มุ่งมั่นในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อพัฒนาวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติตนเพื่อดำรงไว้ซึ่งเกียรติและศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ ป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤติปฏิบัติในทางที่จะเกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ จัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ ถ่ายทอด ปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม ด้านที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้านำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด มาจัดทำรายวิชา และออกแบบการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร มีการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา มีการปรับรูปแบบเทคนิค ใช้สื่อและเทคโนโลยี และวิธีการที่หลากหลาย เพื่ออำนวยความสะดวกและส่งเสริมการเรียนรู้ มีวิธีการวัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย
2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด และพัฒนาทักษะชีวิตผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเอง โดยมีการจัดทำแผนพัฒนาตนเองเป็นรายบุคคล และเข้าร่วมการประชุม อบรม สัมมนา เพื่อพัฒนาตนเองให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม และมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ามีการทำงานเป็นทีมโดยร่วมมือร่วมใจเพื่อดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา เข้าร่วมกิจกรรมที่เน้นการทำงานเป็นทีม โดยยอมรับความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานและมติการประชุม ทำให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ ส่งผลให้การปฏิบัติงานต่างๆ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจภาระงานของสถานศึกษาเกี่ยวกับงานวิชาการ งานงบประมาณ งานบริหารทั่วไป และงานบริหารทรัพยากรบุคคล และมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานอย่างเหมาะสม 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่อย่างถูกต้องเหมาะสม โดยมีการใช้สื่อและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนและพัฒนาตนเอง เช่น การสอนออนไลน์ การเข้ารับการอบรมออนไลน์ การประชุมออนไลน์ จากการปฏิบัติหน้าที่ ข้าพเจ้ายึดมั่นในอุดมการณ์และจรรยาบรรณของความเป็นครู พร้อมปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ ส่งเสริมสนับสนุน เอาใจใส่ให้ผู้เรียนได้รับโอกาสในการเรียนรู้ มีความรัก ความเมตตา และความปรารถนาดีต่อศิษย์ เป็นแบบอย่างที่ดีเสมอมา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินการปฏิบัติงานในวันนี้ ข้าพเจ้า นางสาวเจนจิรา จิระโพ ขอน้อมรับคำติชม เพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อๆไป ขอขอบพระคุณค่ะ